เอ้าวันก่อนมีข่าวเรื่องคนนำสุนัขร็อตไวเลอร์สี่ตัวไปปล่อยทิ้งในป่าใช่ไหม
ค่ะ
ต้องมีคนไปรับเลี้ยง ล่าสุดมีอีกแล้วแต่ครั้งนี้ไม่ได้ไปปล่อยไว้ในป่าคุณผู้ชมน่ารักไปแขวนกับถุงหน้าบ้านเขาเลย เจ้าของบ้านยังงงว่าสั่งอะไรไปของอะไรมาส่งวะ
เนี่ยมีพัสดุมาส่งหน้าบ้าน
เออแต่ถุงอ่ะมันดุกดิกยุกยิก
เออ
เข้าใจไหมถุงมันไม่ได้ถุงนิ่งๆอยู่เฉยๆอ่ะเปิดออกดูนะโอ้โหบอกเป็นลูกหมาสองตัวเนี้ยเขียนข้อความระบุบอก มาไม่ขาดสายเห็นบ้านเราเป็นอะไรเอามาปล่อยตลอดเราก็เลี้ยงจนแก่ตายก็มีเฮ้ยตกใจคิดว่าใครเอาอะไรมาห้อยหน้าบ้าน โอ้ชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยคุณผู้ชมบอกมีอย่างนี้เหรอเกิดมาไม่เคยเจอใส่ถุงมาแขวนแบบนี้เลยเหรอเขาเห็นใจบุญเลยเอามาให้เลี้ยงค่ะขอให้โชคดีร่ำๆรวยๆนะคะนี่พวกไม่พร้อมเลี้ยงแต่ว่าอยากจะได้บุญด้วย
ค่ะ
บ่มีคำสิช่วยบรรยายเลย
อืม
อืมสงสารเนอะทั้งเจ้าของบ้านและหมาเนี่ยเขาบอกบ้านหลังนี้อยู่ใน บอกเหรอบอกเดี๋ยวไปแขวนกันใหญ่เลยนะบอกแล้วกว้างๆแล้วกันนะบ้านหนองสแกตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพที่เพชรบูรณ์ มีข้อมูลเพิ่มเติมบอกเจ้าของบ้านมีอาชีพค้าขายไปขายของเสร็จประมาณแปดเจ็ดโมงเช้ากลับบ้านมาเห็นมีถุงแขวนอยู่หน้าบ้านทีแรกเจ้าของบ้านก็งงว่าถุงอะไรสั่งอะไรมาใครเอาอะไรมาให้ว่าเพื่อนบ้านเอามะม่วงมาฝากอีกปะเนี่ย พอเปิดไปดูถึงกับตกใจเอา คนเอาหมามาผูกอีกแล้ว แล้วหมามันยังไม่ลืมตาเลยคุณผู้ชม
อืม ดูสิ
เขียนว่าบอกหน่อยหมาไม่ลืมตานี่อายุกี่วัน คุณเหมือนฝัน
คือเกิดมาก ๆ เลยอะ
คุณเหมือนฝัน
ฮะ
หมาไม่ลืมตาอายุกี่วัน
อ่ะหนึ่งวัน สองวัน
อ่ะ ก็ตามนั้นแหละ <laughs> ต้องเชื่อ เห็นแล้วสงสารมากเจ้าของบ้านบอกก็รีบเอาเข้าบ้านนะเลี้ยงดูปูเสื่อก็คิดไว้ว่าเดี๋ยวก็เขาอยากให้เราเลี้ยงเลี้ยงก็ได้วะสองตัวเองคงไม่เปลืองข้าวสุกข้าวสารอะไรเยอะแยะหรอกเพราะว่าบ้านเขาก็คงมีคนมานี่แล้วแต่ว่าเห็นพอโพสต์ไปมีคนติดต่อขอมาแบ่งไปตัวหนึ่งนะ
เออ ค่ะ
เออก็เดี๋ยวมาช่วยเลี้ยง
อ่ะ ส่วนกรณีสุนัขร็อตไวเลอร์ทั้ง สี่ ตัวที่ถูกพบทิ้งในป่านะคะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวชุมชนบ้านแม่กำปอง อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ และพระครูออสค่ะ ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับมูลนิธิดีอาร์คเนี่ยเข้าช่วยเหลือไว้ก่อนหน้านี้ จากการตรวจสอบเพิ่มเติมเพราะว่าทั้ง สี่ ตัวเนี่ยถูกนำเอาไปไว้ที่มูลนิธิแล้วนะคะ ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้พระครูออสท่านก็เดินทางไปเยี่ยมด้วย ดูล่าสุดเนี่ยเหมือนผ่อนคลายนะอ่าร็อตไวเลอร์ทั้ง สี่ ตัวเนี่ยไม่เครียดเหมือนกับวันก่อน กินอาหงอาหารอะไรได้ตามปกติ บาดแผลเนี่ยก็มีเหมือนกันมีตัวหนึ่งที่ไปพบว่ามีบาดแผลฉกรรจ์ซึ่ง
อ่านี่นี่ตัวเมื่อกี้นี้ที่มีเหมือนผ้าก๊อซแปะอยู่ตรงท้อง
อ่า ค่ะ ก็เลยไม่ทราบว่าบาดแผลเนี้ยเกิดมาจากการถูกทำร้ายหรือไม่ แต่เป็นว่าอาการล่าสุดเนี่ยผ่อนคลายแล้วนะคะ
อ่า
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ